ยานสำรวจดาวอังคารจะไปถึงดาวอังคารกุมภาพันธ์นี้เดือนนี้นะครับ สามชาติด้วยกัน สหรัฐอเมริกา จีน และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ เราไปชมข่าวล่าสุดกันเลยนะครับ สวัสดีครับ ดูดาวกัน Arcturus Astronomer วันนี้จะมาเล่าถึง Mission to the Mars การเดินทางไปดาวอังคารของสามชาติที่กำลังเดินทางไปถึงดาวอังคารในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ อ่ะ เรามาดูกันแต่ละชาติกันดีกว่า สำหรับ NASA นะครับ มีการเดินทางไปดาวอังคารโดยยานลำนี้ครับ Perseverance Perseverance เป็นยานอวกาศที่เดินทางไปยังดาวอังคารเนาะ แล้วก็กำลังจะถึงเมื่อไหร่ เรามาดูกันดีกว่า จากเว็บไซต์ของ NASA นะครับ จะเดินทางไปถึงในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ถ้าเป็นเวลาประเทศไทยอาจจะเลทไปประมาณบวกเจ็ดชั่วโมงเนาะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอาจจะเป็นประมาณช่วงเช้าวันที่ สิบเก้า นะครับ สิบเก้า กุมภาพันธ์นะ วันศุกร์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ Perseverance เนี่ยก็เดินทางออกจากโลกตั้งแต่ประมาณช่วงปี สองพันยี่สิบ แล้วเนาะ แล้วก็เดินทางไปถึงดาวอังคารแล้วนะครับ เอาล่ะ แล้วการศึกษาของ mission นี้ทำอะไรบ้าง สำหรับ Perseverance นะ ก็เป็น เอ่อ การศึกษาของ NASA ที่ต้องการสังเกต เอ่อ การสังเกตดาวอังคารเพื่อหา the potential of life on Mars นะครับ ก็คือเพื่อหาสิ่งมีชีวิตบนดาวอังคาร หลักฐานของสิ่งมีชีวิต เอ่อ หาบริเวณที่อาจจะเป็นสิ่งมีชีวิต เคยอยู่อาศัยในอดีตเนาะ ก็จะทำให้ เอ่อ ความรู้ทางด้าน astrobiological astrobiology นะ เอ่อ ก็จะพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลย แล้วก็เขาบอกว่าเขาจะเก็บ sample หรือว่าเก็บตัวอย่างของก้อนหินบนดาวอังคารแล้วก็ดินเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็จะเอามาศึกษาต่อเพิ่มเติมอีกทีหนึ่ง Perseverance เนี่ยก็จะเก็บข้อมูลแล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับดาวอังคารหลายอย่างเลย อีกเพียง สิบสอง วันเท่านั้นนะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะมียานอวกาศชื่อ Curiosity นะ ซึ่งก็คือไปศึกษา เอ่อ เกี่ยวกับลักษณะพื้นผิวดาวอังคารเมื่อประมาณช่วง สิบ ปีที่ผ่านมานะ แล้วก็ยังกำลังศึกษาอยู่นั่นเอง ก็รอติดตามชมอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าวันที่ สิบแปด จะเป็นยังไง สถานที่ที่สองก็คือที่นี่ครับ เอ่อ เทียนเหวิน เทียนเหวินวันนะ สำหรับยานอวกาศเทียนเหวิน ก็จะเป็นการศึกษาดาวอังคารเช่นเดียวกัน ล่าสุด ซี เอ็น เอส เอ The China National Space Administration หรือ ซี เอ็น เอส เอ ได้ส่งภาพออกมาตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ เอ่อ เห็นเป็นภาพของดาวอังคารดังรูปนะครับ ก็คือสังเกตเห็นว่าดาวอังคารเนี่ยเป็นสีเทาๆ เขาถ่ายเป็นภาพขาวดำเนาะ ห่างออกไปประมาณ สองจุดสอง ล้านกิโลเมตร ภาพของดาวอังคารก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็จะมีลักษณะ เอ่อ valleys หรือว่าที่เป็นหุบเขา หุบเหว แล้วก็แถบดำๆขาวๆ ซึ่งเป็นหลุมบ่อ เทือกเขา แล้วก็ที่ราบบนดาวอังคารต่างๆนะครับ เทียนเหวินเนี่ยก็กำลังจะเดินทางไปยังดาวอังคารและใกล้จะถึงแล้ว เขาคาดว่าจะไปถึงในวันพุธที่ สิบ กุมภาพันธ์นี้นะครับ วันพุธที่จะถึงนี้นะดาวอังคารจะมียานอวกาศเทียนเหวินวันที่ไปเยือนเป็นครั้งแรกนะครับ เป็นยานอวกาศลำแรกของประเทศจีนเลย อันนี้ก็คือเป็น the first image of Mars นะ ก็คือเป็นภาพถ่ายแรกจาก เอ่อ ประเทศจีนนะครับ หลังจากนั้นก็คือเมื่อเทียนเหวินวันไปโคจรรอบๆดาวอังคาร ก็จะไปโคจรอยู่รอบๆ แล้วก็กำลังจะหา เอ่อ candidate ของ landing site คือหาบริเวณลงจอด ซึ่งเขา เขาคิดว่าใน ในบทความของ the space dot com นะ เขาก็บอกว่าน่าจะไปลงจอดที่ Utopia Planitia นะ Basin ซึ่ง ซึ่งอันนี้ก็คือแปลว่าเป็นที่ราบ Utopia Planitia เนาะ ซึ่งอยู่ในทางทิศใต้นั่นเอง เคยอยู่ทางทิศใต้ของยานไวกิ้งสองที่เคยไปลงมาแล้วเนาะ เอ่อ สำหรับ สำหรับประเทศจีนเนี่ย เขาก็จัดว่าเป็นภารกิจที่ค่อนข้างแบบ เอ่อ เป็นภารกิจแรกสำหรับดาวอังคารในปี ในปีนี้ และไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนสำหรับประเทศจีนเนาะ อันนี้น่าสนใจมาก เอ่อ ยานอวกาศเทียนเหวินเนี่ยจะศึกษาเกี่ยวกับพื้นผิวของดาวอังคาร ด้วยภาพ ภาพ เอ่อ high resolution เนาะ แล้วก็เรดาร์ แล้วก็สังเกตคลื่นสนามแม่เหล็ก particle อะไรต่างๆเนาะ ยานอวกาศเทียนเหวินหนึ่งเนี่ย จริงๆแล้วเขาไปถึงดาวอังคารเนี่ย ไปถึงช้ากว่าอีกประเทศหนึ่งนะ สำหรับ United Arab Emirates หรือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ย ก็จะไปเดินทางถึงดาวอังคารในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์นี้นะครับ เอ่อ สำหรับยานอวกาศนี้เป็นยานอวกาศของโลกอาหรับตะวันออกกลางครั้งแรกเนาะที่เดินทางออกไปนอก นอกโลกที่ไปถึงดาวอังคารเลยทีเดียว The First Arab Interplanetary Mission นะ ก็อยู่ห่างอีกไม่ไกลเท่านั้น ยานอวกาศนี้ก็คือชื่อ The Hope Probe เนาะ The Emirate Mars Mission ก็จะไปถึงดาว ดาวอังคารเร็วๆนี้ จุดประสงค์การ เอ่อ สังเกตครั้งนี้เขาต้องการสำรวจเกี่ยวกับบรรยากาศของชั้น เอ่อ ดาวอังคารเนาะ ดูเรื่องของสภาพอากาศของดาวอังคาร อากาศเปลี่ยนยังไงในดาวอังคาร ก๊าซไฮโดรเจน ก๊าซออกซิเจน แล้วก็ เอ่อ structure หรือ variability อะไรต่างๆของไฮโดรเจนกับออกซิเจน ก็คือพูดง่ายๆคือสังเกตว่าองค์ประกอบของแก๊สเป็นยังไง แล้วเขามีการเปลี่ยนแปลงไงในแต่ละช่วงเนาะ แล้วเขาก็สงสัยว่าไอ้แก๊สออกซิเจนมันหายไปจากชั้นบรรยากาศดาวอังคารได้ไง นี่คือคำถามหลักๆของเขา ตัวยานเนี่ยก็ น้ำหนักประมาณ แปดร้อยห้าสิบ กิโลกรัมนะครับ แล้วก็ เอ่อ ขนาดเนี่ยประมาณราวๆ เอ่อ สามคูณเจ็ดจุดเก้า เมตรเนาะ ยานอวกาศนี้ปล่อยออกจากดาวอังคารช่วงวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม แล้วก็กำลังจะไปถึงแล้วใน ในเร็วๆนี้เนาะ โอเค นี่ก็คือเรื่องราวของยานสำรวจอว- อวกาศที่ไปดาวอังคารทั้งสามนะ เรามารอชมกันดีกว่าว่า เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ คงจะมีข่าวเร็วๆนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe Channel ของเรา Arcturus Astronomer นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วเรามาติดตามปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ เรามาดูดาวกันให้เป็นใน Channel นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรามาตลอด สวัสดีครับ